ดอกกระเจียวนี่เป็นดอกกระเจียวเกษตรจ้าบ่แม่นดอกกระเจียวแดงบ้านเฮา
ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ป่ะคะแม่
เป็นพันธุ์จ้าแล้วก็สิปลูกได้ช่วงเดือนมิถุกรกฎานี่ล่ะปลูกไปเรื่อยๆถ้าเฮาดูแลรักษาดีก็สิเก็บได้ถึงปีใหม่จ้า
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นแปลงเบี้ยมัน
จ้านี่เบี้ยเขาจ้า
ไว้กินป่ะแม่หรือปลูกไว้ขายน้ำ
อันนี้ ผู้ใดมาซื้อก็ขายจ้าแล้วเจ้าของก็ปลูกเอาไปปลูกต่อพุ่นก็มีผู้ใดมาซื้อก็ขาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลูกกิน
ค่ะทั้ง
ก็มีมื้อใดเจ้าของอยากก็เก็บไปกินมื้อใดบ่อยากก็เก็บไปขายจ้า
<laughs> ค่ะเอาขายกัน
ดอกละบาท
อ๋อ ขายเป็นดอกนะคะเนาะ
จ้า
ค่ะ
ถ้าเป็นโลโลละ80
อ๋อ ค่ะ เป็นโลละ80
จ้า
ปีหนึ่งมันออกดอกให้เฮาบ่อยป่ะคะ
ออกทุกต้น
ค่ะ
ออกทุกต้นจ้าที่ปลูกไว้น่ะมีดอกทุกต้น
ค่ะแม่
คือดอกต้นหนึ่งต่อดอกหนึ่งหมด ต้นละดอกละดอกจ้ามีจักต้นก็เท่านั้นดอกล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพียงว่ามันหั้งออกบ่พร้อมกันเท่านั้นล่ะจ้า
อืม
เพียงแต่ว่า มื้อหนึ่งมันก็วาดๆมันเกิดคนละมื้อเนาะมันก็สิออกไปตามอันนั้นมันล่ะแต่ว่ามีทุกต้นมีดอกทุกต้น
ค่ะ ค่ะ บัดนี้อันพอต้นหนึ่งมันออกดอกมา เฮาเด็ดดอกมันไปแล้ว มันเกิดขึ้นอีกบ่ค่ะ
บ่จ้าหมดเลย
อ๋อ
หมดเลยจ้าต้นละดอก
ก็คือต้นละดอก
จ้าต้นละดอก
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยมันบ่ได้ ถ้าเป็นดอกกระเจียวบ้านเฮานี่มันสิเกิดมานะมันสิเกิดดอกแม่นบ่บ่ได้เกิดนำต้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเกิดนำต้นมันบ่ได้เกิดต่างหาก
อ๋อ
ดอกกระเจียวบ้านเฮานี่ไปเก็บดอกมันมาต้นมันก็ยังแม่นบ่
ค่ะ
อันนี้เพียงแต่ว่าเฮาเก็บดอกมันไปเก็บดอกมันไปเก็บดอกมันไปแต่ว่าเฮาบ่ได้เอาต้นมันออกอันนั้นดอกมันเกิดมาข้างๆเฮาก็ดึงเอาแต่ดอกแต่ดอกแต่ดอกอันนี้ก็คือกันล่ะแต่เพียงแต่ว่ามันบ่ได้เกิดต่างหากอันนี้มันเกิดนำต้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ได้ความรู้ใหม่เรื่องดอกกระเจียวอีกแล้วนะคะ
จ้ะอันนี้เขาเรียกว่ากระเจียวเกษตร
พันธุ์มาจากเกษตร เพิ่นขายยังไงคะแม่พันธุ์มัน
บ่ อันนี้ซื้อมานำหลานหลานเขาปลูกก่อน
อ๋อ
หลานเขาปลูก พี่น้องทางบ้านปลูกแล้วที่แรกเพิ่นปลูกว่าก็ปลูกดอกกระเจียวผู้ใดสิซื้อเขากินนั่นล่ะพะนะผู้
ค่ะ
ลงทุนลูกก็ลงทุนให้
ค่ะ
พอมาปลูกตลาดมันรองรับ
ค่ะ
ที่แรกก็ไปซื้อเพิ่นมาคือกันล่ะจ้ะต้นละ25 บาท
อือฮึ
อันนี้มาขยายพันธุ์เอาเองถึงเวลานั้นเราก็กู้หัวมันขึ้นมามาช้ำมาปลูกเอาใหม่นี่
ค่ะ ก็คือว่าเฮาซื้อ พันธุ์น้ำเพิ่นนะคะซื้อหน่อน้ำเพิ่นมาแค่ครั้งเดียว
จ้า จ้า จ้า
เราเฮาก็มาเพาะมาขยายพันธุ์เอา
มาขยายพันธุ์เอา แม่นจ้า
สุดยอดเลยค่ะ
เงินที่
ลงทุนทีเดียว
ลงทุนเถื่อเดียวเงินที่ซื้อเพิ่นมาได้ขึ้นหมดละได้กินได้ชมแล้ว
ได้ขึ้นแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
กำไรล้วนๆอยู่มื้อนี้
ค่ะ เป็นความสุขเนาะค่ะ
จ้า
ทั้งกำไรเป็นเงินทอง
ทั้งกำไร เงินทอง
ค่ะ
จ้า
ทั้งได้แจก
จ้า
หมู่แจกพวก
จ้า
ค่ะ สุดยอดแล้วค่ะแม่
จ้า ทั้งแจกหมู่แจกพวก
ค่ะ
จ้า
อันนี้แหละค่ะ น้ำใจของพอเราก็ สิปลูก ดอกกระเจียวนะคะเลี้ยงไว้ให้เป็นแถวนะคะมันนี้ก็สิ ดึงไทกบนะคะวันนี้ ตัวมันพุยแล้วอะติค่ะ
ใส่บ่ได้หรอก
อืม
เอาออกเลย
เอาออกดีกว่าวะติ
ต้องเอาออกบ่ออกว่าได้มันหากินน้ำบ่กว้าง
เอาออก ค่ะ พูดถึงดอกกระเจียวนี่เฮาก็ ปลูกไว้ตลอดเลยบ่พ่อหมายถึงมันก็สิอยู่ได้โดนแม่นบ่ค่ะ
2 ปี2 ปี3
สอง
ปี
สองสามปีพุ่นละว่าติ มันก็สิแตกหน่อขึ้นเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
แตกออกคือเนี่ย
ค่ะ
เป็นกอมัน
เป็นกอพุ่นละว่าติ พอมันเป็นดอกเฮาก็ เก็บไปกิน ค่ะเก็บกินได้แล้ว
เดี๋ยวออกดอกแล้ว
ค่ะเดี๋ยวก็ออกดอกแล้วค่ะหลังจากเฮาลงอันนี้แล้วโดนไปได้พอมันจึงสิออกดอกให้เฮา
2 เดือน
ประมาณจักมื้อ
2 เดือน
2 เดือน บ่ถึงว่าเฮาก็ ลงเบี้ยหรือว่าลงกามันไป เทื่อหนึ่งก็อยู่ได้ฮอด2 ปีเนาะค่ะ
แม่น
เฮาจั่งโหลมันมันก็สิแตก
จังโดนอีก
ออกอยู่จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดเป็นถ้าเราปลูกหลายๆก็เป็นพืชเศรษฐกิจได้เลยนะพ่อเนาะ ก็ขายดีต้นละบาทได้บ่ก็
ต้นละบาทเลยเหรอ
<laughs> พู้นแหละ
ดอกละบาท
ดอกละบาทค่ะดอกละบาท
มันต้นละบาท
บ่เป็นต้นละบาทเนาะ
ต้นนึง10 บาท
ค่ะ
นี่
ต้นมัน10 บาทพู้นแหละว่าติค่ะ
อันนี้ 10 บาท
ค่ะอันนี้10 บาท พอตอนนี้พ่อเองพ่อก็เพาะอยู่เนาะ
พอ
ค่ะก็ได้ส่งเพิ่นพร้อม มีคนมาหาซื้อก็ได้ขายให้เพิ่น
ออกมาก็ขาย
ค่ะเขามาก็ขาย นอกจากขายต้นแล้วนะคะขายเบี้ยเนาะพ่อเนาะ ก็ยังขายดอกมันได้อีกค่ะ ก็คือว่าดอกละบาทนั่นแหละ
ขายอยู่ในดอก
ดอกมันนี่เก็บได้ซุมื้อบ่ค่ะ
ทุกมือน่ะ ตื่นสองมาเก็บ
ค่ะ ก็แล้วแต่เราปลูกน้อยปลูกหลายเนาะพ่อเนาะปลูกหลายเราก็ได้หลาย
เนี่ย ปลูกหลายก็ได้หลาย
ค่ะอันนี้อีแม่ก็เป็นวิธีตัดแต่งเนาะคะแม่
จ้า
วิธี แต่ง ดอกกระเจียวที่เราไปเก็บมานะคะ ตัดให้สวยงาม เอาไปลวกได้เลยนะแม่เนี่ย
จ้ะ
เอาไปลวก
กลับไปเอาแกะกาบออกเอาดินออกจักหน่อยก่อนเพราะว่ามันจ้ะ
ค่ะ แกะกาบดินออก
เฮาล้างให้ก็บ่ได้แกะกาบให้เพิ่นหาแต่เพิ่นบ่ทันกิน
ค่ะ แกะกาบออก
จ้ะ
เขาต้องล้างให้เพิ่นนำบ่คะ
บ่จ้ะ
อ๋อ
ล้างอ๋ออันนี้ล้างอยู่ล้างออกจักหน่อยถ้าล้างเพิ่นก็สิผู้ดีขึ้น
ล้างอยู่ล้างจักหน่อย <laughs> ค่ะแต่งให้เขาผู้ดีนะแม่
จ้าแต่งเขาผู้ดี
มีดเป็นตะคมค่ะ
บ่อันนี้บ่ขม
บ่คมบ่ กดซื่อๆ
เพิ่นยังบ่ขนให้เนาะ
ไปเลยบ่คมผลให้
เครื่องปาดขี้เหนียวเครื่องสับขี้ดิน
ค่ะ